สีหน้า ‘มาริโอ้ หลังถูกทักแรงปล่อยตัวไร้เค้าพระเอก เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้กลายเป็นประเด็นดราม่าหลังมีชาวเน็ตไปตั้งกระทู้หลังจากที่เห็นพระเอกหนุ่ม ร่างท้วมปล่อยตัวไม่ดูแลตัวเอง จนเพื่อนๆและชาวเน็ตต้องออกโรงปกป้องหนุ่มทันที ล่าสุดเห็นคลิปใน ติ๊กต็อก แฟนคลับเอามาลงหน้ากลมก้นแหย่ร่างหนาดูทรงแล้วเป็นคนอ้วนง่ายด้วย โดยทางด้าน ‘มาริโอ้ ได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าวว่าแอบนอยนิดนึง ที่ผ่านมาทำงานหนักแล้วไม่ได้ดูแลตัวเอง โดย ‘มาริโอ้ ล่าสุดได้เจอกันที่งานรอบปฐมทัศน์ภาพยนตร์เรื่องขุนพันสาม ณ ลานอินฟินิซิตี้ ฮอลล์ก็ไม่พลาดที่จะสอบถามเรื่องกระแสข่าวดังกล่าว ซึ่ง ‘มาริโอ้ ได้ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ก็ไม่ได้ซีเรียสครับ แต่ก็แอบเสียใจ เพราะว่าบางทีคนเราอาจจะอ้วนหรืออาจจะบวมผงชูรสหรือเปล่า วันนั้นผมอาจจะกินผงชูรสเยอะหรือเปล่า ทานอะไรแบบเต็มที่ และช่วงนี้เป็นช่วงพัก ก็เลยได้กินได้เที่ยว ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาฟิตแล้ว เป็นแพลนที่วางเอาไว้แล้ว แต่บังเอิญมีกระทู้ขึ้นมาก่อน ช่วงที่เราอาจจะกินผงชูรสเยอะไปก็เลยบวม หรืออาจจะเป็นเพราะชุดที่ใส่ชุดเก่าแล้ว มันอาจจะเล็กนิดนึง ล่าสุดในวันครบรอบ ห้าสิบสาม ปีช่อง สาม ดีต่อใจหากไม่พูดถึงคงไม่ได้จริงๆ สำหรับ ‘มาริโอ้ เมาเร่อ ออร่าความหล่อในงานเป็นที่ประจักษ์จริงๆ จนทางด้านแฟนคลับที่ได้เห็นตัวจริงและได้ถ่ายคลิปมา ถึงกับเอ่ยปากบอกว่าตัวจริงไม่เห็นเหมือนในข่าวเลย และงานนี้ชาวเน็ตต่างก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า หล่อจริงๆจ้า หล่อจนสาวๆในช่องคอนเฟิร์มความหล่อเป็นเสียงเดียวกัน ทางด้านเจ้าตัวก็แอบยิ้มเขินกรุ้มกริ่มสุดๆไปเลยล่ะค่ะ